แม่
อืม
สบายดีปะ
สบายดี
แม่
อืม
ทำไมปากแม่ได้กินตักกะแตงอ่ะ
แม่กินตะกะแตนเนาะ
แม่
อืม
แม่เคยกินน้ำเงี้ยวปะ
บ่เลยพอจะกินน้ำเงี้ยวเนาะ
ทำไมอ่ะ
น้ำเงี้ยวพอจะกิน
จะไม่ได้กินเหรอฮะ
บ่
อยากกินปะ
บ่
มีเองอะ
แม่ไม่อยากกินเหรอ
ก็มีเองอะ
บ่อยากกิน
เออ
น้ำเงี้ยวไม่ใช่น้ำเงี้ยว
อ๋อน้ำน้ำเงี้ยวใช่ปะ
และพูดดีๆไม่ได้ทำไมต้องเอาหน้าผากมาชนหน้าผากแม่
เอออะไรนะ
กลัวกลัวแม่ไม่เหม็นปากเหรอ
ใช่ ใครกินน้ำเงี้ยวปะ
บ่
หนูไหมเป็นอาหารที่แซ่บมากแล้วเป็นอาหารของภาคเหนือด้วยรู้ไหมแม่ เมื่อวานอ่ะ เป็นวันพระใช่ไหมอืม
อืม
ใช่
เมื่อวานน่ะเราไม่มีอะไรที่บ้านกินเข้าใจไหม และลูกสาวเจ้าฮานเห็ดกับข้าวแซ่บแซ่บตั้ง
ของโปรดของโปรด
อะไรนะ
ของโปรด
มีใครถามเธอเหรอนะของโปรดสมหญิงเขาเรียกว่าน้ำเงี้ยวอาหารภาคเหนือนะฮะแม่เคยกินปะ
เคยกินแตะโดนแล้วลืมแล้วล่ะ
เหรอลืมแล้วใช่ไหมลืมชื่อด้วยใช่ปะ
ลืมชื่อเลย
อ๋อ
แล้วทำยังไง
แต่ว่าที่อีแม่เคยกินนะไปซื้อกินอยูร้านนะ สู่ฝีมือตุกตาบไดแน่นอนนะสมหญิงเนาะ
ใช่
แม่นบ่ใส่ล่ะ
แซ่บเด้
อ่าใช่ใช่นะ
ใส่ล่ะ
นะเบิ่งรูปปะทุกคนนับกับฉันหนึ่งส
ใส่เบิ่งด้วย สอ
หนึ
หนึ่ง
่ง
สอง
สองสาม
สา
เนี่ย
มโอ
เข้มข้นมากเลยอะแม่
้
อืม
แต่แซ่บเนาะ
ดูดิเอามาแม่มามามาตักเลยมา
ตักตักด้วย
แม่ เอาขนมจีนหลายบอ
เอออาจารย์หนึ่งก่อนกินหมดบ่ล่ะฮะ
ยายทายังไม่เชื่อฝีมือไงเลยเอาจับเดียวก่อน
โอ้ยสองเบิงอยู่เด้อ้
โอ
แสบโอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแม่กินไม่หมด
อุ้ยแม่แม่กินเยอะๆสิจะได้โตเร็วๆรู้จักแม่มาสิบหกปีแล้วเท่านี้แหละ
โอ้ ย
ใส่ผักใส่ผัก
โอ้ยต้นหอมผักชีใส่หลายหลายแซ่บ
แม่แม่รู้ไหมไอเนี่ยเขาต้องใส่ต้นหอมผักชีหลายแซ่บ
จะได้ปาก
เทียมเจียว
เทียมเจียว
รอก่อนนะ นั่งถ่าก่อนอย่าเพิ่งกินเด้อ
จ้า
เดี๋ยวกินพร้อมกันเด้อ
เธอก็หิวเขาว
ของโปรดเจนี่ น่าไง บอกว่านั่งผ่าก่อนจะรีบกินไปไหนแม่โอ้
อืมมันอยากกิน
ยอยากกินใช่ปะ
อ่าอืม
น้ำลายแตกใช่ปะของโปรดเดนี่แม่เออ
อืม อืม
แม่รสชาติเป็นจังไดใครกินที่กรุงเทพบ่
แซ่บ
แซ่บเท่าไหร่
แซ่บกว่ากรุงเทพ
น้ำเข้มข้นมากเลยนะ
เข้มข้น
โอ้ยหมูสาวเต้าหันเป็นแต่สะอ่อนเด้
เก่งเนาะเมียไผ
เบิ่งเบิ่งดู
ฮะ
เจ้าสิไปใส่ฮะ
ทำไม วันนี้ปากแดงแก้มแดงได้ยายทานั่น
ก็อยากแรงเหมือนสมหญิงอะเนาะ
อย่าให้พ่อรอดเบิ่งเด้อ เดี๋ยวงานเข้าเด้อกินเขา
ผู้สาวบ้านนี้งามทุกคน
ดูดูดู
อืมสมหญิง
อืม
สมหญิงมักแห้งน้ำเงี้ยวนี่
หืม หืมเปื่อยหมด
อืม
แซ่บหลาย
แล้วอ่ะ หืม
เป็นยังไงสมหญิง
อยากรู้คำตอบเหรอ แค่ดูหน้าตาก่อน
อืม
แม่แซ่บนี่แหละ ถ้าให้สมหญิงกินอันเนี้ยอาทิตย์หนึ่งวันละสามมื้อกินได้
อืม
อืม
รสชาติก็พอดี
อยู่เป็นเนาะ
จริงแซ่บเนาะ
แซ่บ
อืม
อือหือแม่ถามหน่อยตอนที่ตุกตาเจอหนานะเอาอะไรให้เขากินอ่ะเขาว่าทำกับเขาแซ่บแสบแต่ว่าที่คางสบายปันมาค่ะ
อืม
จริงเด้มันบ่ยอมทำ
ยายทาทำข้าวอร่อยไหม
แซ่บ
อืม
เออ
ให้
อ่ะ
ฉันก็ลูกยายทาไง
กินนมแม่ให้กินนมแม่
อะไรนะ
ให้กินนมแม่
อ๋อ
ไปกินนมแม่
ข้างเดียวใช่ไหมซ้ายไม่กินเลย โบโบดูดิ อันนี้คุยกันอยู่นะแม่ ดูกำลังคุยอยู่นะ
อืม
รู้ไหมเขาบอกว่าอะไรบอกว่ากินฉันกินฉันกินเข้าไปไฟแซ่บเนี่ยนะกำลังคุยอยู่จ้าอีลา
เออ
อืม
อื
อือหือ
มอ่ะให้ยายทามั่ง
แซ่บหลายเด้ติ
อืม
อืม
เวลาที่เข้าตรงนี้นะ เริ่มจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ไม่ได้ความสุข
เพื่อนน่ะ
จริง
อืม
มันก็แซ่บ
ว่าแซ่บติ
ดูไม่ใช่แซบนะแซบอีเดแม่
อืม
บางทีฉันน่ะรู้สึกโชคดี รู้ไหมเพราะอะไร เพราะเขามีแม่เทาให้กับเขาแซบแสบเมียก็ให้กับเขาแซบแสบหน้าตารูปร่างก็สวยสวยคอยเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกนี้นะคะ
นะอยู่เป็นนะแม่นะ
บอยที่มันให้อะค่ะ
ขาก็ยาว
หน้าก็
หน้าก็สวย
อีหลีดิ
ใจก็ดี
ขอบคุณค่ะอีแม่พูดอีแม่เป็นคนที่น่ารักมากเข้าใจปะแต่ว่ากินเยอะๆสิจะได้โตเร็วๆ อีแม่ มือนี่คอยก็อยากกินตีนเด้
โอ้
ขออนุญาตกินตีนก่อนนะคะ
จ้า กินเลยกินได้หมดตีนเลย
เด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  อะไรนะฮะ
กินได้หมดตีนเลย
ขอบคุณค่ะที่เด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 
อืม
เพื่อนน่ะโอ
อืม้
อืม
ย
อืม
อืม
อืมอืม
ละลายในปากเลย
เพื่อนน่ะ
โอ้
เอาโลด
ตีนนั่น
เอาโลดหนึ่งสองสามอือหือปากก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะจ๊ะ
อืม
<laughs> ปากก็ใหญ่จ้ะเบิ่งดู
คนนะ
อืม
อืมมักหลาย
มันจะแซ่บแท้
เอออุ้ยจนเหงื่อออกดังคุณนะกันนะ
เวลาเคี้ยวเข้าไปนะละมุนละลายในปากเลย
คุณนะอืมจะไม่ต้องย่องหลายดอกจะทำให้กินบ่อยๆ
อืม
ดอกสมหญิงอะ
สาธุเมียก็ใจดีนะแม่เนาะ
แต่เมียแต่เมียเฮ็ดอะไร
อืมเว้ยนั่นอืม
โดดเดินท้ายนะคะ
สุดท้ายอะ
เงอ
สุดท้ายหมดถ้วยเลยเฮ้ยอะยกถ้วยจดบัน
อื
อืมอื้อหือคนที่ยังไม่ได้กินน้ำเงี้ยวนะครับ
ม
แนะนำเนาะมันแซ่บเอ้ยเดี๋ยวโอ้ขอโทษด้วย พูดผิดลามแต่แต่เจ้า
อืม